มานะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะแกะหอยมอนสเตอร์เนาะลูกค้าสามารถสั่งไปแกะที่บ้านก็ได้เหมือนกันตัวนี้นะคะ ราคาเบี้ยละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าขาราคาเบี้ยละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นนะคะ ในแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันลูกค้าสามารถกดติดตามเพจไว้ได้เหมือนกันนะคะอ่ามาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเนาะอ่าสำหรับโปรเดือนนี้นะคะ Big Monster เนี่ย ตอนนี้เราขายอยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ เนาะ มีโปรจัดส่งฟรีถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจอยากจะเปิดพี่ Big Monster ลูกค้าทักหาแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะหอยตัวนี้นะคะจะเป็นของเพจ Random Pearl Oyster ลูกค้าขา ให้อังแกะหน้าเพจเนาะลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะคะ เรามีแกะหน้าไลฟ์ด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับพี่ Big Monster รุ่นนี้นะคะ มีแกะหน้าไลฟ์ด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่มีค่าแกะนะ แต่ว่าใครที่ เอ่อเดี๋ยวอังจะให้ดูก่อน เพราะว่ามุกข้างในเขาเนี่ยจะเป็นมุกหลากหลายทรงแล้วก็มี เออเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนคราบแคลเซียมเกาะมุกอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีค่าขัดหอยด้วยนะคะ ค่าขัดมุกด้วยเหมือนกัน ขออนุญาตใช้ตัวช่วย นะคะ หอยค่อนข้าง แข็งแรงมากตัวนี้นะคะ ขออนุญาต ใช้อีโต้ช่วยเนาะ อ่ะเวลาใส่นะคะ ลูกค้าขาแนะนำให้ลูกค้าใส่ถุงมือเนาะเพราะว่าบางทีแบบว่าโดนหอยบาดโดนอะไรเงี้ยนะคะ ต้องระวังแล้วก็บางทีบางคนแพ้ด้วยเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบเอ่อเรียกว่าอะไรสารที่ทำให้เกิดการคันอยู่นะคะเนาะอ่ะนี่หอยสดๆเลยใครที่อยากได้ไปแกะเองที่บ้านนะคะ ตัวนี้นะแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ โปรโมชั่นจัดส่งฟรีถึงบ้านลูกค้าเลยแต่ว่า เอ่อ ลูกค้าบางท่านเนาะ ขัดมุกไม่เป็นลูกค้าก็สามารถส่งมาให้ทางแอดมินขัดให้ได้เช่นกันนะคะหอยคือใหญ่มากหอยใหญ่มากมา อาจจะมุมกล้องแคบนิดนึงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะตัวเปลือกเนาะลูกค้าสามารถสั่งขัดเปลือกได้เหมือนกันเนาะค่าขัดเปลือกนะคะจะมีค่าขัดอยู่ที่ตัวละสองร้อยบาทหรือท่านไหนที่ไม่อยากจะได้เอ่อสองเปลือกเนี่ยก็เอาฝาหนึ่งก็ได้ค่าขัดก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยต่อหนึ่งฝาเหมือนกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาทยอยแกะกัน ใหญ่มากตัวใหญ่มาก น้องเบนค่ะ น้องเบนน้องเบน ของเขาเนาะหนูเอาเปลือกมอนเตอร์ที่ขัดแล้วให้พี่หน่อย แบบติดบานพับมาด้วยก็ได้ เยอะมากตัวนี้มุกเยอะแล้วก็มุกสวยมากๆเลยนะคะ ดูสิ อาจจะฉีกตรงนี้ให้ลูกค้าดูก่อน เนาะคือสำหรับหอยมอนเตอร์เนี่ยทางประเทศจีนเขาก็รับประทานกันนะคะ นี่ของใครอ่ะ <laughs> แค่นี้แหละแค่นี้แหละพอละอ่ะอันนี้คือเปลือกที่เราขัดเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ละตัวขัดออกมาก็จะไม่เหมือนกันเนาะลูกค้าบางท่านสั่งติดบานพับก็ได้เหมือนกันส่วนบานพับตัวนี้เนี่ยคือติดตัวละหนึ่งร้อยบาทกรณีที่หอยค่อนข้างใหญ่แนะนำให้ติดสองอันนะคะค่าติดบานพับเนี่ยอยู่ที่จุดละหนึ่งร้อยบาทอย่างแบบนี้ก็คือหนึ่งร้อยบาทเนาะถ้าเกิดว่าติดสองอันก็คือสองจุดเท่ากับว่าสองร้อยบาทนะคะนี่ขัดออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยบางตัวนะคะเปลือกเปราะก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะแต่ว่าอังก็จะพยายามกำชับไม่ให้ช่างขัดเป็นรูนะจ๊ะ สอบถามได้นะคะสำหรับใครที่สนใจแกะหอยแล้วก็ขัดเปลือกแบบนี้นะคะ ค่าขัดเปลือกเนาะคือถ้าอย่างลูกค้าที่สนใจจริงๆเนี่ยการขัดมุกจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าขั้นตอนการโปลิสซึ่งการโปลิสเนี่ยเอ่อจะมีเป็นลักษณะทรายเนื้อละเอียดอยู่ในขั้นตอนการขัดมุกเพราะฉะนั้นเนี่ย ขั้นตอนการขัดที่ถูกต้องก็คือเขาจะใช้ทรายเนื้อละเอียดในการขัดนะคะลูกค้านะลองเข้าไปดูใน Google ดูเนาะลองศึกษาดูเนาะ นี่นะคะฉีกเข้ามาแล้วอันนี้ก็คือเนื้อหอยต่างประเทศเขาก็จะกินกันนะคะ ในเนื้อหอยก็จะไม่มีมุกแล้วนะคะสำหรับมุกหลายเม็ดก็จะไม่มีในเนื้อหอยแล้วเนาะอันนี้อันอังบี้ให้หมดเลย ไม่มีแล้ว เกลี้ยงเลย ไม่มีแล้วนะคะ อ่าไม่แนะนำให้รับประทานนะคะสำหรับหอยมอนเตอร์ที่เอามาแกะไข่มุกแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าเอ่อในขั้นตอนการแพ็คเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะอาดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีสิ่งปนเปื้อนได้เนาะอย่าคือใหญ่มากๆจริงๆค่ะใหญ่มากจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามานับกันค่ะว่าได้มุกทั้งหมดกี่เม็ดนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เม็ดนะคะ ลูกค้าขา อยากให้ดูชัดๆเนาะ แต่ละเม็ดเขาก็จะเป็นทรงไม่เหมือนกัน แล้วก็มุกก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ บางเม็ดก็จะมีหลุดเสียมาบ้าง แต่ว่าก็เสียจะไม่เยอะนะคะ สำหรับใครที่แกะมอนเตอร์แล้วมีติดดำเยอะ แล้วก็มีเสียเยอะ คือขัดออกแล้วไม่หมดเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่ามุกดีมีไม่ถึงสิบเม็ดอังจะเคลมให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามุกดีมีเกินสิบเม็ดเราจะขออนุญาตไม่เคลมนะลูกค้านะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าขัดแล้วก็คือเม็ดนี้จะออกเป็นสีลาเวนเดอร์เข้มๆแน่นอนเลยนะสำหรับวันนี้อังไปแล้วนะคะ ใครที่สนใจแกะมอนเตอร์เนาะมูลค่าแปดร้อยเก้า